เราหมุนชิงช้าให้เป็นเกลียวนะ แล้วก็เอาขาเข้าไป ไอ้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 หมุนนะ
น้องตะวันปั่นยิ้ม อย่าลืมกดตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตะวันปั่นยิ้มด้วยนะคะ สวัสดีค่ะตุ๊กตุ๊ก
วัน
ไม่ใช่ สวัสดีค่ะทุกทุก
คน
วันนี้เราจะมาเล่นชิงช้าหมุนไต้หูโอ้ยไม่ใช่ชิงช้าตั๊กแตน
ชิงช้าตั๊กแตนอ่ะเริ่มเริ่มทำไง
อันดับแรกเราก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้ก็ทำการแบบนี้ จะ
หัวนะหัวนะ
ดื้อดื้อดื้อ แล้วว่ามันช้าเกินไป
ว่านช้าเกินไปเปลี่ยนแผน <laughs> แล้วเราก็จะหมุนเองแบบนี้
จะทำอย่างนี้
อ่ะ
ก็
เอาหัวนะหัวนะ อันนี้เป็นวิธีการเล่นที่หนึ่งนะเพื่อนๆนะ
พี่ไปบินมา ออกไป
อ่ะ วิธีการเล่นที่สอง
หมุนเหมือนเดิม
เราหมุนชิงช้าให้เป็นเกลียวนะ แล้วก็เอาขาเข้าไปไอ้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 หมุนแล้วหมุนหมุนหมุนแล้วโอ้โหโอ้โห โอ้โห หมุนอย่างแรง
แล้วมันก็จะหมุนให้อีกที
อ๋อหมุนสองรอบ อ่ะเอาเอา เล่นก็ดีเขาเรียกว่าเล่นชิงช้าลีลาหรือเปล่า
คดีโบราณ
คดีโบราณ
โบราณโบราณเฮ้ย ออกไปกับไก่ไก่เข้าบ้าน
เอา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  เอา
ชู
เอา เอ้ยหัวหัวหัว หัว หัวจะฟาดกันเหลี่ยมเสาไหม <laughs> เวียนหัวไหมเดินได้ไหมลองเดินลองเดิน เดินได้ไหมถ้าหมุนเสร็จแล้ว เอาเดินได้เฉย
ได้กินไอติมไหมไอติมมาแล้ว
หนึ่ง
วิธีต่อไปเล่นไปชิงช้า สนุกอ่ะ อีกที เดี๋ยวต่อ แล้วก็ทีต่อไปก็ทำอย่างนี้ มาอย่างนี้
โอ้ยเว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 ้ยวิธีนี้น่ากลัว
นวดกลางแดด
นอนกลางแผ่สามสลึง นอนเปแบบปลาดาว
สามสลึง
อันนี้เป็นคลิปสั้นๆสนุกๆเนาะ เล่นๆ อ่า น้องตะวันก็ขอ ไปเล่นทรายก่อน บ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย ปิดไฟ